โอ้เมนูแม่มื้อนี้ได้ยังมื้อนี้แม่ลาบปลากบขับก้อยกบพี่น้องมาเด้อมาเด้อลูกหลานกินข้าวนะแม่เด้อมาพี่น้องมาเนี่กระบ๋อเส้นแซ่บๆเลยพี่น้องมาวนี่กินข้าวกรอเส้นแซ่บๆก้อยพี่น้องเอ้ยแซ่บพี่น้องมื้อนี้ได้ก้อยกบพี่น้องได้บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อซีโตพี่น้องกบซีโตเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าบ่ใหญ่ปานไดพอได้กิน3คนกินพอดีอิ่มพี่น้องเอ้ย นลิงเลยเบ่งเอาอฮุบงี้จับวัตถุนั่นจับตัวมือรึไงเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อเสร็จเสรมีน้ไม้ต้มพี่น้องเอ้ยน้ไม้ต้มน้ำมือนี่น้ำมันเสร็จเพี่น้องน้ำมัก็เริ่มซีมัดฤดูกาลนะเด้อพี่น้องเด้อแับนี้เด้อไปชิบอะไรไทยอีกต่อไปถ้าว่าอีกเดือนต่อไปน้องพี่น้องเนาะเดือนนี้ So ะคะือสิพอได้กินอยู่ลูกโดดมาเซ็เมาตกตามาตกตาไปเฮียนแล้ว บรรยากาศมีนกห้องพี่น้องมีเสียงนกเสียงนูคืออยู่ทงไฮทงหน้าเนี่ยแต่ว่าอยู่นี่เมื่อนี้อยู่บ้านพี่น้องไม่ได้ไปใส่ว่าพี่น้องสืบอลายพี่น้องไง